พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่างที่เราเป็น สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ วันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับเราจะมาเรียนรู้ในพระกิตติคุณมาระโกด้วยกันครับ ซึ่งจากการศึกษานะครับเราก็พบว่าพระกิตติคุณมาระโกนั้นถือได้ว่าเป็นพระกิตติคุณที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในบรรดาพระกิตติคุณสัมพันธ์ทั้ง4เล่มมัทธิวมาระโกลูกายอนซึ่งก็ได้พบว่าพระกิตติคุณมาระโกได้มีการเขียนไว้ก่อนพระกิตติคุณทั้งหมดใน4เล่มนี้นะครับ ซึ่งในพระกิตติคุณมาระโกก็ได้มีการบันทึกไว้อาจจะเขียนโดยท่านยอห์นมาระโกซึ่งก็เป็นสาวกคนหนึ่งของพระเยซูคริสต์นะครับ และหลังจากนั้นท่านก็ได้มาเป็นผู้ช่วยของเปโตรที่กรุงโรม ซึ่งการบันทึกพระธรรมมาระโกก็จะเป็นในลักษณะของการบรรยายเหมือนกับว่าผู้เขียนได้นั่งอยู่ในเหตุการณ์จริงๆที่ท่านบรรยายนั้น แล้วก็มีการอธิบายอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นในลักษณะการเขียนที่เปโตรเป็นคนเล่าเรื่องแบ่งปันเรื่องราวที่ท่านได้ใช้เวลาอยู่กับพระเยซูแล้วให้ยอห์นมาระโกนั้นเป็นผู้ที่บันทึกเอาไว้นะครับ อย่างไรก็ตามครับไม่มีใครจะรู้ว่าความจริงในพระธรรมมาระโกที่ปรากฏคำว่าโดยทันทีหลายต่อหลายครั้งนั้นได้แสดงเห็นถึงวิธีการที่เปโตรได้เล่าเรื่องต่างๆนะครับ ลองคิดดูว่าท่านเป็นคนลงมือที่กระทำในทันที นั่นหมายความว่าท่านตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างรวดเร็วเด็ดขาดและเราจะเห็นว่าการกระทำที่เร่งรีบรวดเร็วของท่านนั้นบางครั้งเป็นสิ่งที่ดีบางครั้งก็กลายเป็นความผิดพลาดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันครับ และพระกิตติคุณมาระโกที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นศึกษาตั้งแต่บทที่3เป็นต้นไปเราจะเว้นบทที่1บทที่2เอาไว้นะครับซึ่งในบทที่3นั้น เราจะเห็นภาพของพระเยซูในลักษณะของผู้ที่ทำงานในภาคปฏิบัตินะครับพระองค์ลงมือสั่งสอนและก็ทรงรักษาโรคในพันธกิจของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆนะครับหลายครั้งเราก็จะเห็นว่าพระองค์นั้นให้ความสำคัญในการรักษาโรคมากกว่าในการที่สั่งสอนคนที่มาฟังพระองค์ด้วยเหมือนกันครับซึ่งในตอนนี้มาระโกได้บรรยายให้เราได้เห็นว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งการลงมือกระทำ ทั้งนี้เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์หรือพระราชอาณาจักรของพระเจ้านั้นได้เข้ามายังโลกมาสู่ชีวิตมนุษย์และความเข้าใจของมนุษย์ก็ได้เปลี่ยนไปเกินกว่าที่จะรับรู้จะเข้าใจได้ ในที่สุดแล้วแน่นอนที่การสิ้นพระชนและการคืนพระชนของพระเยซูก็ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาลจริงๆคุณผู้ฟังครับดังนั้นในพระธรรมมาระโกตั้งแต่บทที่3เป็นต้นไปเราจะมาเรียนรู้ถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในการที่พระองค์ได้กระทำพันธกิจของพระองค์ตามชนบทตามบ้านตามเมืองต่างๆที่พระองค์เสด็จดำเนินไปนั้นเพื่อที่จะนำการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ทรงส่งให้พระองค์มาประสูติเพื่อที่จะนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในโลกนี้นะครับจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระกิตติคุณมาระโกนี้จะทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งในพระลักษณะในความรักของพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นครับ และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านและนำมาให้เราทั้งหลายศึกษาด้วยกันในวันนี้มาจากพระธรรมมาระโกบทที่3ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ19พระธรรมมาระโกบทที่3ข้อ1ถึงข้อ 19 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ แล้วพระองค์ได้เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาอีก และที่นั่นมีคนหนึ่งมือข้างหนึ่งลีบ คนเหล่านั้นคอยดูว่า พระองค์จะรักษาโรคให้คนนั้นในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อเขาจะหาเหตุฟ้องพระองค์ได้ พระองค์ตรัสแก่คนมือลีบว่า มาข้างหน้าเถอะ พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่า ในวันสะบาโตควรจะทำการดีหรือควรจะทำร้าย จะช่วยชีวิตดีหรือจะผลาญชีวิตเสียดี ฝ่ายคนทั้งปวงก็นิ่งอยู่ พระองค์มีพระทัยเป็นทุกข์เพราะใจเขาแข็งกระด้างนัก และได้ทอดพระเนตรดูรอบด้วยพระพิโรธ และพระองค์ตรัสแก่คนมือลีบนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออกและมือของเขาก็หายเป็นปกติ พวกฟาริสีจึงออกไป และในทันใดนั้นได้ปรึกษากับพรรคพวกของเฮโรดว่า จะทำอย่างไรจึงจะฆ่าพระองค์ได้ ฝ่ายพระเยซูกับพวกศิษย์ของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบ และคนเป็นอันมากจากแคว้นกาลิลีได้ตามไป ทั้งจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็มและจากเอโดม และจากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออก และจากแคว้นเมืองไทระและไซดอน คนเป็นอันมากเมื่อทราบถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้น ก็มาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสสั่งพวกศิษย์ให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์ เพื่อมิให้ประชาชนเบียดเสียดพระองค์ ด้วยว่าพระองค์ได้ทรงรักษาคนเป็นอันมากให้หายโรค จนบรรดาผู้ที่มีโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อจะได้ถูกต้องพระองค์ และผีโสโครกที่เข้าสิงอยู่ในคนหลายคนเมื่อได้เห็นพระองค์ก็ได้หมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องอึ่งว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ฝ่ายพระองค์จึงทรงกำชับห้ามมันมิให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใด แล้วพระองค์เสด็จขึ้นภูเขา และพอพระทัยจะเรียกผู้ใด พระองค์ก็ทรงเรียกผู้นั้น แล้วเขาได้มาหาพระองค์ พระองค์จึงทรงตั้งศิษย์12คนไว้ให้อยู่กับพระองค์ เพื่อจะทรงใช้เขาไปประกาศ และให้มีอำนาจขับผีออกได้ และซีโมนนั้น พระองค์ทรงประทานชื่ออีกว่าเปโตร และยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องของยากอบ ทั้งสองคนนี้พระองค์ทรงประทานชื่ออีกว่า โบอาเนเย แปลว่าลูกฟ้าร้อง อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมน พรรคชาตินิยม และยูดาส อิสคาริโอต ที่ได้อายัดพระองค์ไว้นั้น คุณผู้ฟังครับการอัศจรรย์ต่างๆที่พระเยซูได้ทรงกระทำนั้น พวกฟาริสี พวกผู้นำทางศาสนาไม่เข้าใจจริงๆว่าพระเยซูทรงเป็นใครกันแน่ ส่วนฝูงชนเพียงแค่หลักฐานที่พวกเขามองเห็นด้วยตา ได้ฟังด้วยหู และสิ่งที่บอกเล่ากันมา พวกเขาก็เข้าใจได้เพียงครึ่งเดียว แต่มารซาตานที่พระเยซูได้ทรงเผชิญหน้าที่นั่น มันสามารถเข้าใจและรู้จักพระเยซูได้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจน พระเยซูเองนั้น พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า เราทั้งหลายได้เข้าใจจริงๆแค่ไหน เมื่อตอนที่เราเริ่มตัดสินใจรับเชื่อและติดตามเป็นสาวกของพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ช่วยให้เราจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเราติดตามใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ พระเยซูได้ทรงเลือกกลุ่มคนที่ถือได้ว่าเป็นคนธรรมดาสามัญที่ห่างไกลจากมาตรฐานของความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านให้มาเป็นสาวก พระองค์ได้ทรงเลือกพวกเขามาด้วยวิธีการที่พิเศษมาก พระองค์ต้องการอยากจะให้พวกเขามาอยู่กับพระองค์ ติดตามพระองค์ เลียนแบบวิถีชีวิตของพระองค์ รับการเจิม รับฤทธิเดช แล้วจะส่งเขาออกไปเพื่อสั่งสอน เพื่อขับผีโสโครก รักษาความเจ็บป่วยของประชาชาติ หรืออาจจะพูดอีกในหนึ่งว่า เพื่อให้สาวกเหล่านี้ได้มีโอกาสมาฝึกฝน มาเรียนรู้กิจการงานต่างๆจากพระองค์ และจะได้เล่าเรื่องราวของพระองค์ในชีวิตของพวกเขา ให้อธิบายถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และสานต่อกิจการที่พระองค์ได้ทรงกระทำไว้ให้แพร่ขยายกว้างออกไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับประวัติการทำงานประวัติอดีตชีวิตของพวกเขาเลยพระเยซูคริสต์ทรงเริ่มต้นสั่งสอนพวกเขาตั้งแต่แรกเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้เท่านั้น คุณผู้ฟังครับแม้เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่ออาจจะไม่ใช่เป็นอัครสาวกรุ่นแรกๆของพระเยซูเราเป็นผู้ติดตามพระเยซูเราก็ได้รับการทรงเรียกให้กระทำในสิ่งที่สาวกเหล่านั้นได้กระทำด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือให้เราได้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้พระลักษณะของพระเยซูคริสต์ไม่ว่าอดีตของเราประวัติชีวิตเมื่อก่อนของเราจะเป็นมาเป็นไปอย่างไรพื้นฐานชีวิตความรู้ความเก่งกาจของเราจะมีมาแค่ไหนก็ตามพระเยซูคริสต์จะได้มอบหมายจะสอนเราจะประทานสิทธิอำนาจให้กับเราได้เรียนรู้ได้รู้จักกับพระองค์เท่าที่จำเป็นเท่าที่เหมาะสมสำหรับการกระทำกิจการของพระองค์เหมือนที่พระองค์ได้ทรงมอบและได้เจิมสาวกของพระองค์ในรุ่นแรกนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับถือได้ว่าเป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงคนธรรมดาอย่างเราทั้งหลายประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะกระทำการใหญ่ร่วมกับพระองค์ในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องขอบพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์มากนะครับที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มและทรงเลือกเราทั้งหลายแม้เราจะคิดว่าเรามีแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่จะถวายให้พระองค์แต่ตอนนี้เราเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมในการกระทำพันธกิจแห่งการไถ่ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกนี้ที่มืดมนให้พบกับความสว่างของพระเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับ คุณผู้ฟังครับจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพร้อมลุกขึ้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้สมกับผู้ที่พระองค์ได้ทรงเลือกและทรงไว้วางใจที่จะมอบหมายพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ให้เรารับผิดชอบร่วมกับพระองค์ร่วมกับพี่น้องร่วมความเชื่อของเรานะครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระพรของพระเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
โอ้ องค์พระเยซูขันมีปีกเหมือนนกเป่า ผู้ข้าจักบินขึ้นสอกที่เพิ่งส่องหน้าพระองค์ ที่นั้นคนหิวอ่อนเว้นถูกขอนได้บรรเทา ความห่อนใจวางไว้กับพระองค์ผู้มั่นคง ข้าคือทอดที่อยู่โอพระเยซูเจ้าข้าขอ นำข้าถึงที่อยู่ขอนำข้าถึงที่อยู่ ที่นั้นลมบ่พัดน้ำบ่ขาดสงัดใจ ความทุกข์การล่อลวงทางบ่วงมาสงบไป น้ำตาบ่หลั่งไหลความเจ็บไข้บ่ห่อนเป็น มีสุขสนุกใหญ่เพราะผู้ไทยเป็นโฮมเย็น ข้าคือทอดที่อยู่โอพระเยซูเจ้าข้าขอ นำข้าถึงที่อยู่ขอนำข้าถึงที่อยู่ โอเวียงงามประเสริฐพระองค์เปิดหับข้าไว้ แสงพระองค์ส่องแจ้งเต็มทั่วไป ในสวรรค์ ทางฟ้าล้วนน้ำหกทางนาหกก็ห่างไกล สวรรค์คือล้วนเต็มสุขเกษมเป็นเที่ยงมัน ข้าคือทอดที่อยู่โอพระเยซูเจ้าข้าขอ นำข้าถึงที่อยู่ขอนำข้าถึงที่อยู่